คู่นี้เปิดฉากมาก็เล่นกันเจ็บๆแล้วครับ ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องทำความรู้จักกันมากมาย โอ้ครับโอ้ยมาแล้วครับเตะขวาพับนอกครับยอดเสกสรร เช็คช่วงล่างเช็คเช็คลมยางไปก่อนครับ ไม่เติมลมมานี่อันตรายครับอินทรีขาวไปยืนขาตรงๆไปยืนขาตายรับแข้งแบบนั้นนี่อันตรายเหมือนกันครับ อ่าครับหวดไปเรื่อยครับยอดเสกสรร ยืนนิ่งๆแล้วเจาะยางไปก่อน อินทรีขาวไม่ปะทะครับ เลาะเล็มไปเรื่อยๆใช้จังหวะใช้หลักเหลี่ยมคอยพลิ้วไหวไปก่อนครับอินทรีขาว ปล่อยให้ยอดเสกสรรนี่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเอาละครับยอดเสกสรรเดินหน้าลุยต่อ ขยับครับยอดเสกสรร อินทรีขาวนี่ยังยังพลิ้วได้ครับตอนนี้สเต็ปขายังไม่ตายโอ้ลูกนี้เวียงบัตรมาครับ ยังไม่เข้าเป้าครับอินทรีขาว ยอดเสกสรรเดินทื่อๆเข้ามาทิ้งหมัดซ้ายเข้าไปครับยอดเสกสรรแม่วันนี้เติมเกมหลายรูปแบบครับ มีทั้งเจาะยางเช็คช่วงล่างมีทั้งหมัดเอาเอาล่ะเตะมาอีกเจาะมาอีก เริ่มเห็นผลงานครับลูกเตะขวาของยอดเสกสรร อินทรีขาวโดนแล้วมีสักสถานเหมือนกัน ขยับลุยต่อครับยอดเสกสรร ขวาเช็คเข้าไปก่อน แม่กระแทกยับแล้วพยายามเตะขวาครับยอดเสกสรร วันนี้เน้นช่วงล่างครับเจาะเข้าไป เจาะหาข้อบกพร่องให้เจอครับเจาะหาช่องโหว่ให้เจอ หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งพัก เกมเดิมครับยอดเสกสรรพยายามเดินหน้าเข้าไปหา หวังจะใช้ความสดหวังจะใช้ช่วงที่ได้เปรียบครับเดินเปิดเกมชวนทะเลาะ อินทรีขาวก็พยายามโต้ครับ ยืนรอกลางเวที ดีดแข้งซ้ายมาอินทรีขาว เอาเตะขวามาครับอินทรีขาว เจาะมาอีกครับชกมาอีก กระแทกยัดแล้วเปิดเกมต่อครับยอดเสกสรรนี่นะครับแหมเก่งหมัดขวาครับแต่ยังหมัดต่อยยังไม่มี อ่าครับเกมยกนี้อินทรีขาวก็ดูว่าเน้นลูกโจมตีมากขึ้นครับ ขยับยกโอ้ยลูกนี้ รับแข้งขวาเต็มเหนียวครับอินทรีขาว โดนแล้วกระเด็นกระดอนครับ ยอดเสกสรรได้มาหนึ่งดอกขยับโยกเดินต่อ ครับอ้าวเสียบ อู้สับศอกขวามาแล้วยอดเสกสรรสับศอกซ้ายขวาซ้ายขวามาไปอยู่ครับเอา โอ้อินทรีขาวรับยกนี้ไปเยอะครับ ยอดเสกสรรเดินหน้าลุย โอ้โหมาแล้วครับสารพัดอาวุธจากยอดเสกสรรอินทรีขาวต้องชิงเดินครับถอยหลังไม่ได้ครับสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าหลังพิงฝาครับ ยอดเสกสรรตบด้วยฮุกซ้าย อินทรีขาวเตะขวายอดเสกสรรเตะขวามาแล้วครับต่างฝ่ายต่างเช็คช่วงล่างเดี๋ยวก็รู้ว่ายางใครจะระเบิดก่อนกันครับ ยอดเสกสรรเดินหน้าลุย โอ้อินทรีขาวโดนไปเมื่อสักครู่นี้ ตั้งเป้าไม่เจอครับเดินหน้าลุยต่อครับยอดเสกสรรเตะขวามา พยายามเบรกเกมครับอินทรีขาวแต่หยุดไม่อยู่ครับมาแล้วโอ้ลูกนี้เอียงเอียงไปเอียงมาเริ่มจะเสียขบวนครับอินทรีขาวโอ้ยลูกมาต่อมานะครับโอ้ย บวกมันเหมือนกันอ้าวเสียบขวามามาแล้วอินทรีขาว ยอดเสกสรร หันมาโอ้เดินหน้าลุยต่อมาแล้วครับลูกเมื่อสักครู่นี้เรียกเสียงฮือฮาครับ ในทางอินทรีขาวเริ่มโต้ขึ้นมาได้ ยอดเสกสรรโอ้โดนไปเมื่อสักครู่นี้นี่คิดหนักเลยครับ เอาละครับอย่าเดินเกมครับยอดเสกสรรเดินหน้าลุย ขยับเข้าหา โอ้อินทรีขาวนี่พอจังหวะโต้ก็โต้ได้งดงามครับเอาละครับ อย่าได้ชะล่าใจครับยอดเสกสรร เตะขวาพับเอาไว้ยอดเสกสรรเตะขวาเจาะล่างมา
โอ้ กาปิดบัญชีเลยหรือเปล่าแล้วครับแบบนี้ครับ พยายามเตะเจาะมาครับนี่เอาเจาะคืนไอ้เจาะเขาไม่เท่าไหร่ครับแต่พอโดนเจาะคืนนี่แหละครับ อ่าช่วงปลายๆครับยกที่สองครับ โอ้ถ้าถ้าถ้าเลี้ยงใครถ้าเลี้ยงใครไม่จบครับถ้าเร่งอัดไม่แน่
ยกที่สามครับ
ลุยต่อครับน็อกไม่น็อกครับยกนี้ครับ หมัดหนึ่งสองมาครับอินทรีขาว เจาะล่าง อ่า เตะขวาไปครับยอดเสกสรร อ้าวหมัดขวาครับอินทรีขาวหมัดขวาพยายามเหวี่ยงมา นี่จะพอจังหวะโดนบ้างนี่นะครับ พอจังหวะโดนบ้างก็มีกระเด็นกระดอนเหมือนกันแหละครับ ลุยครับเตะซ้าย หมัดหนึ่งสองครับชะล่าใจไม่ได้นะแบบเนี้ย
นี่แหละครับพอรับอาวุธก็โอ้ยลูกนี้ยอดเสกสรรเสียบซ้ายเข้ามาอินทรีขาวกำลังเดินเพลินๆครับโอ้ยไม่ไหวครับโดนแทงเต็มลิ้นปี่ครับเรียบร้อยครับ โอ้เสียบลูกนี้นี่ โอ้ไม่ต้องนับแล้วครับกรรมการดูอาการแล้วโบกมือครับโบกมือ
กำลังแบบฮึดต่อยหมัดมานะ
นี่แหละครับ ใช่ครับกำลังแรงขึ้นมาครับอินทรีขาวแต่จังหวะเดินเกมเพลินๆครับไปโดนเสียบทีเดียวโอ้โหจังหวะ twin action ครับสุดท้ายเป็นยอดเสกสรรครับเอาชนะน็อกอินทรีขาวไปในยกที่สามครับ
ครับ ช็อตจังหวะเนี่ยครับหายใจเข้าพอดีหรือเปล่าครับเสียบจึกเข้าให้ครับแม่เนี่ย สลับขาก้าวมาเสียบจึกเดียวครับ โอ้ก่อนหน้านี้พยายามต่อยหมัด เพื่อหวังจะพลิกเกมแล้วนะครับอินทรีขาวครับ แต่ว่าจังหวะนี้จังหวะเดียวครับจึกเข้าให้ครับ โอ้จึกนี้ครับแม่จุกเสร็จแน่นเฟ้อครับและ